ผมยังอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับในตัวเมืองเนี่ยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับก็เปิดกิจกรรมวันวาเลนไทน์ว้าวๆนะครับส่งเสริมความรักในครอบครัวแล้วก็มีการเยี่ยมชมนิทรรศการทางวิทยาศาสตร์ด้วยครับ ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกนะครับดรกนกวรรณวิลาวัลย์ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับเป็นประธานเปิดกิจกรรมวันวาเลนไทน์ว้าวๆนะครับซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยซึ่งภายในงานนะครับก็จะมีกิจกรรมการจดทะเบียนสมรสของคู่รักนะครับโดยมีฝ่ายทะเบียนอำเภอเมืองพิษณุโลกครับมาให้บริการจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่แล้วก็ยังมีเรื่องของนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องของบ้านนะครับโดยได้รับความร่วมมือจากสำนักงานกองทุนสนับสนุน การส่งเสริมสุขภาพหรือว่าสสสนะครับทั้งนี้ทางด้านของดรกนกวรรณวิลาวัลย์ครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็ได้เป็นประธานเปิดมหกรรมวิทยาศาสตร์เพื่อประชาชนก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
นอกจากนั้นครับมีการเยี่ยมชมนิทรรศการธรรมชาติบันดาลใจ นิทรรศการวิทยาศาสตร์ครับชุด Science for Fun ซึ่งเป็นกิจกรรมที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือว่าอพวช ร่วมกับสำนักงานกศนจัดขึ้น นิทรรศการวิทยาศาสตร์ชุด Science for Fun เนี่ยเป็นนิทรรศการชุดเคลื่อนที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์พื้นฐานเน้นให้เด็กและเยาวชนเนี่ยเกิดทักษะจากการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ผ่านชุดนิทรรศการรูปแบบ Hand on ซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมและให้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ที่เป็นประโยชน์อย่างที่สุดนะครับในการพัฒนาการศึกษา สร้างแรงบันดาลใจพัฒนาเยาวชน และประชาชนให้มีความรู้ความสามารถเป็นพลังในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาให้ก้าวหน้าต่อไปในอนาคตละครับ
บรรยากาศก็เรียกได้ว่าได้ทั้งเรื่องของความรักนะฮะการจดทะเบียนสมรสแล้วก็ได้องค์ความรู้เกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์ไปด้วยนะครับ
ครับ อ่ะได้ทั้งสองด้านนะครับ เสริมสร้างทั้งความรู้เสริมสร้างทั้งความรักนะครับ
ใช่ครับ